โล วันนี้จะพาไปเก็บเห็ดกันนะคะ ซึ่งตอนนี้อูก็ไม่รู้ว่ามันเห็ดมันขึ้นหรือยัง ก็ เอ่อจะไปส่องดูแล้วก็เตรียมถุงมือเตรียมมีดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราเห็นแล้ว มีเห็ดเกิดขึ้นใหม่ แต่ไม่แน่ใจว่าไอเห็ดนี้กินได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน เกิดขึ้นใหม่เลยนะคะ อันนี้ ก่อน แล้วก็ตรงนี้ก็มีนะ ยัง ยังเล็กอยู่เลยคือเพิ่งเกิด ตรงนี้ก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่ากินได้หรือเปล่า เดินมาทางนี้ เอเห็ดนี้กินไม่ได้หรอมั้งเนี่ย เนี่ย ค่ะ จากที่เราเปิดดูในหนังสือ อ่าไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดตัวเดียวกันกับในภาพนี้หรือเปล่านะคะ ภาพนี้คือเป็นเห็ดชื่อว่าอ่า Wiesenstaubbecher เป็นเห็ดที่เกิดขึ้นตามทุ่งหญ้าสนามหญ้านะคะ ลักษณะจะสูงประมาณ สองถึงสี่ เซนติเมตร กินได้นะคะ มันจะเกิดประมาณช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม แต่แต่ที่เราไปเจอเนี่ยเราไปเจอตามป่าสน แล้วมันก็มีสนามหญ้าเล็กน้อยนะคะ แต่เราไม่แน่ใจว่ามันจะใช่ไหม มันจะใช่เห็ดตัวเดียวกันหรือเปล่า ลักษณะเห็ดตัวที่เรากล่าวถึงเนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นเหมือนลูกแพรค่ะ แล้วก็มันก็มีความหนา อืม ไม่แน่ใจนะคะว่ามันเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า ดังนั้นเราจึงไม่เก็บมา เอาเป็นว่าเอารูปมาแล้วเพื่อนๆลองดูนะคะว่าลักษณะเนี่ยมันคล้ายกันหรือเปล่า ที่ป่านี้เห็ดเยอะมากเลยเมื่อเมื่อปีที่แล้วเรามาเก็บเพียบเลย แต่ยังไม่โต แต่ถ้าโตแล้วมันจะใหญ่มากเลยหัวจะใหญ่ แล้วก็ขนาดก็ใหญ่ ดูน่ากินมากเลย เราเอาไปทำต้มยำ เนี่ยค่ะ อันนี้กินได้ อันนี้คือสไตล์พีชชัวร์ โอ้ นี่มีเห็ดตรงนี้ด้วย อันนี้กินไม่ได้ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่ เอ่อ คิดว่าอาทิตย์หน้าหรือไม่ก็เดือนนี้แหละค่ะ มันจะเยอะ สวยเหมือนดอกไม้เลย เหมือนพวกปะการังอะไรอย่างเนี้ย โทษทีสั่นนะ กินไม่ได้ เห็ดตัวนี้มีชื่อว่า เครบริชแกเฮอร์ลิง จากที่ดูในหนังสือนะคะ เห็ดตัวนี้ก็คือมันจะขึ้นประมาณเดือนมิถุนายนนะคะ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนพฤศจิกายน ขึ้นตามไม้เนื้ออ่อนที่เน่าแล้วในป่าสน มีความสูง สามถึงเจ็ด เซนติเมตร และมีรูปร่างคล้ายดอกจิกหรือเห็ดปะการัง พวกมันนะคะจะยืนรวมกันเป็นกระจุก พื้นผิวของมันเหนียวและลื่น เป็นสีส้มอ่อนและเปลี่ยนเป็นสีแดงส้มเมื่อแห้งนะคะ เนื้อเป็นเจลาติน มีความเหนียวมากนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยนิยมมาทำเป็นของตกแต่ง ไม่เหมาะมาทำเป็นอาหาร เนื่องจากมีความเหนียวและย่อยไม่ได้ ตัวเห็ดตัวนี้นะคะ มีลักษณะถ้ามันแข็งเนี่ยมันจะเหมือนแต่แข็งอะค่ะ และเป็นสีส้มเข้ม แต่เมื่ออากาศชื้นจะพองตัวขึ้นอีก เห็ดตัวนี้ไม่ทำให้คนตายนะคะ แต่คนกิน คนเขาไม่กินกันนะคะ เขาก็เลยเขียนว่าห้ามกิน ย้ำนะคะ ห้ามกิน อันนี้ก็เกิดขึ้นมาใหม่เหมือนกัน ยังเล็กอยู่เลยกินไม่ได้ เพียบเลยเนี่ยค่ะ เต็มเลยค่ะ เห็ดเกิดใหม่ แล้วก็มี เอ่อ เนี่ยใต้ล่างนี่อีก นิ่มนิ่มหอยติด
Achtung, hier.
อือฮึแฟนกำลังบอกว่าเห็ดเต็มเลย อ่า เห็ดสไตล์พิษ ถ้าเราไม่เอาวันนี้พรุ่งนี้ก็มีคนมาเก็บ แต่มันเป็นเห็ดที่กำลังเกิดใหม่
Siehst du?
ยะ เนี่ย ซูแอด เบส อันนั้นเห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ค่ะ ตรงนี้ก็มี อ่ะ ที่รัก เนี่ยคอม นี่ค่ะ เกิดใหม่เต็มเลย แฟนตื่นเต้น
หนึ่ง สองสามห้า
ห้า <laughs> มีการเอาซ่อนไว้ก่อน นี่ที่รักเนี่ย
อืม
อุนเทนเนาะ
Hier unten.
เห็ดอันนี้ อร่อย
Meine Maus hat gegessen.
ก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บดีกว่า แต่ว่าบางอันคือใหญ่แล้วก็เก็บได้ เก็บก่อนเดี๋ยวมีคนมาเก็บ
Guck mal hier.
อือฮึ
Oh.
<laughs> มันแข็งมาก ได้ละได้ละ
Ein Wurm. Hm.
ใจก็เมีย ไหน เขาบอกว่ามันมีหนอนด้วย อือฮึ อืมมันมีหนอน เจออีกแล้วนะคะ สไตล์พิษ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เราจะทำการ เก็บนะคะ เก็บเห็ด ตรงนี้ เดี๋ยวนะ เฮ้ย กลัวกลัวกล้าเดี๋ยวนะ โอ้ โอ้ที่รัก ขพุทธค่ะ ก็คือ ไปแล้วหลุดไปแล้วไม่เป็นไร มันมันแน่นมากเลยเราดึงแล้ว <laughs> มันก็หลุด อ๋อตายแล้วตายแล้ว นะ แฟนมาเก็บซ่อม มันเก็บยาก มันแน่นเลยค่ะนะ ได้มาแล้ว อุ้นเทน มันแน่นนะ มันอยู่ลงไปข้างข้างล่าง
Kaputt.
ชนะเด่นทีรัก ไหนดูสิ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมี หนอนหรือเปล่าเฮียวอมโหระ
Schnecke.
ไม่ได้หนอนกินแต่มันเป็นไอ้ อะไรหอยทากหอยทากกิน แต่ก็กินได้ไปล้างแล้วก็ ตัดนิดหน่อย ตรงข้างหน้าก็มีอีก เห็นไหมคะ ต้นอยู่ตรงนี้ กำลังน่ากินเลยค่ะ เก็บเลยละกัน ได้แล้วค่ะ
Nehme nicht.
แฟนบอกว่ากินได้ หืม
Tja, ey.
ไหน อุ้ยชเน็กค่ะ อ่ามันมีหอยทากตัวน้อยด้วย เอาออกไปหมดยัง อืมเจอแล้วนะคะ มาแล้วเนอะ
Geht
โกชุน
Stein. Pirkelpilz.
โบเกอร์พิสอ่าโบเกอร์พิส
Hat, hat Wurm. Nee, nicht. Habe ich schon gemacht. Hier, komm. Habe ich viele gesehen. Groß. Hier. Das ist alt neu. Hier alles.
อันนี้มันแก่แล้วนานแล้ว
Oh, Dort von mir.
กินไม่ได้
Ich schneide und halt
อือฮึ
Maden.
Da können wir doch nicht reinkommen.